หนูง่วงนอนใช่ไหมคะ
เอ้
ดี
ย
เขิน
อ้าวเอกอย่าหยุดคุย
เดี๋ยวพ่อเอาพ่อเอาหมูออกก่อนเขาหิวข้าว
ใครแง่คะ อะใครแง่คะ ตะเอ อายุสาวแม่แน่ อันเน่พ่อเอมาหาเหรอคะ พ่อเอมาหาหนูเนี่ยลูกเนี่ย โอ้แล้วหนูก็งงแงเลยเนี่ยหนูก็วีนเลยเนี่ย แล้วหนูง่วงใช่ไหมคะ เออ หนูง่วงใช่ไหมลูกฮะมาหม่ำไหม มาหม่ำไหมมาหม่ำอะมาหม่ำ อะมัมมัมมัมโอ้ยคุยเหรอคะ เออคุยกับกล้องเลยลูก โอ้ โอ้ อะไรลูก อะไรคะ อ่ะหนูคุยกับกล้องเหรอคะ อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดียังคะ สวัสดีค่ะ อุดะ เอกคุยมันคุย นะ มีพลังแล้วเนี่ยกินนมไปนิดนึงมีพลังเลยเนี่ยนู่นเนี่ย โอ้โห
หนูเป็นไรหนูจะนอนไหมลูก หนูจะนอนไหมคะ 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 หนูจะนอนไหมลูก หนูง่วงยัง
ที่ส่วนตัวไม่ค่อย
ฮะ เอาหมาน้อยง่วงยัง เออ
ไฟอ่ะ
เออ ว่าไฟ
เดี๋ยวเอาให้วันนี้เรามีพ่อครัวนะคะ พ่อครัวเราตัวเบลเลอร์เลยนะทุกคน นี่
เลิกกดไลค์ไม่เลิกเว้ย
วันนี้มีพ่อครัวมาบ้านนะคะ นั่นตูดใช่ไหม
ไม่เห็น มีแต่อะไรก็กดกดไลค์อยู่
มากินหมูย่างครับวันนี้หมูย่างเนื้อย่าง
ตัวเองกดอยู่แล้วนะ
วันนี้พ่อครัวมานะคะ
เราอีกเราก็เลย
หมาน้อยเอ้ย เอาหมาน้อยของพ่อเนี่ย เอ้ย
อุ้ยแรงมาก
เออ
จินนี่แรงมาก
เออ อันหนูนอนหรือยังหนูง่วงหรือยังคะ
เออ
เออเออ ยังไม่ง่วงเลยลูกเนี่ย ใช่ หนูยังไม่